รีวิวนะครับโช๊คไฟฟ้า Ora goodcat น้องแมวเหมียวนะครับ เป็นคันที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาติด Ora goodcat ครับโช๊คไฟฟ้าในรุ่นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูการทำงานของ โช๊คไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมผมเพิ่มให้ฟรีนะครับ เป็นระบบ kick sensor นะครับ คลิกปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัดระบบนะครับ ในการสตาร์ทรถเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับอัตโนมัติเลย แล้วก็มี สวิตช์ด้านหน้านะครับน่ามาแล้ว กดสวิตช์เรียบร้อยเราก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะครับกุญแจรีโมทใช้ได้ทั้งสองดอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ใส่ในตัวของสวิตช์ด้านท้ายนะครับให้นะครับ by TJ-Clubแต่งรถนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ อ่าใช้งานได้ง่ายครับ มีกันหนีบให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าระบบไฟฟ้าจะมีปัญหานะครับ เราประกันให้สองปีจุกๆเลยนะครับ นี่ครับ สนใจก็แวะมานะครับผม ขอบคุณมากครับ